ถ้าเราไม่มีใบอนุญาตก็คงเหมือนชาวต่างชาติที่ไม่มีวีซ่า ไม่ได้ถือพาสปอร์ต ผิดกฎหมาย ไม่สามารถระบุได้ว่าเราคือใคร และก็ไม่มีความน่าเชื่อถือด้วยครับ ใบอนุญาตของตัวแทนประกันชีวิตก็เหมือนบัตรประชาชน เหมือนเครื่องยืนยันว่าเราได้ผ่านการอบรม และการสอบที่ถูกต้องตามวิชาชีพเชื่อถือได้ ตรวจสอบได้ และได้รับการยืนยันจากทางสมาคมครับ ส่วนเราจะได้ใบอนุญาตมาได้อย่างไร ก็ต้องมีการสมัครสอบ และเข้ารับการอบรม ตามหลักสูตรขอรับใบอนุญาตรวม สิบ ชั่วโมง หลังจากเสร็จจากการอบรมแล้ว ก็จะเป็นการสอบขอรับใบอนุญาต โดยใช้เวลาในการสอบ หนึ่ง วัน โดยต้องสอบให้ผ่านตามเกณฑ์ที่คปภ.กำหนดด้วยครับ หลังจากทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะมาสู่การเตรียมเอกสาร เพื่อแต่งตั้งเป็นตัวแทนที่ถูกต้อง สุดท้ายคือการแต่งตั้งและรับใบอนุญาต โดยใบอนุญาตที่มีก็จะมีวันหมดอายุ ต้องคอยตรวจสอบ และอย่าลืมขอต่อใบอนุญาต เพื่อไม่ให้ใบอนุญาตที่เราถือนั้นหมดอายุนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่ทาง THAIFA เรามีการเปิดสอบใบอนุญาต โดยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาผ่านทางช่องทางเพจ หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆ และอย่าลืมนะครับกดติดตาม THAIFA เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวงการตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงินครับ